My sword will always be with you.
อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ map นะครับ ปาร์ตี้ฤดูร้อนนะครับหรือเทศกาลฤดูร้อนนะครับอยู่กับเฟย่านะครับ ชายหาดแสนหวานนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของ map นี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเฟย่านะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเจ้าของ map ก็เป็นตัวเดียวที่มี skin นะครับที่มาคู่กับ map ปาร์ตี้ฤดูร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูเลยครับไปะ เฟย่าน่าจะมันอยู่นะครับ รอจับคู่แป๊บหนึ่งนะครับ รอยาวๆไป <laughs> มาถึงเฟย่าแล้วนะเฟย่านี่ก็เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เพราะว่า เฟย่านี่ก็น่าจะตัวที่20แล้ว เดี๋ยวเลือกไม่ทันนะครับเฟย่าเผื่อมีคนเล่นนะครับ
I answer the call.
เฟย่าคงต้องเป็นจุดประกายนะครับน่าจะดีกับเฟย่ามากที่สุดนะครับว่าหวดไวๆหวดรัวๆนะครับ รอเข้าเกมเลยนะครับ นับถอยหลังแล้วไป ฝั่งตรงข้ามนะครับมีคารีน่านะครับมีคารีฮายาบุสะจูล่งแล้วก็โรเจอร์ฝั่งเราเนี่ยมีเฟย่ามีเบนมีจูล่งมีบูโน่แล้วก็คารีน่านะครับ เห็นป่าว่าคารีน่าเนี่ยมีเกือบทุกรอบนะครับแล้วก็พี่จูล่งเหมือนกันครับ ต้องบอกว่าเป็น2ตัวที่แบบว่า peak ใน map นี้มากครับ แล้วพี่คิดสภาพถึงรอบพี่เล่นคารีน่าพี่จะเลือกทันไหมวะเนี่ย เพราะว่าอย่างรอบหงอคงนี่ก็โดนแย่งเลือกไปทีนึงนะครับ เฟย่าน่าจะจบไวนะครับถ้าเกิดได้พริกกับแตงโมเนี่ยมีโอกาสหวดป้อมไวมากนะครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เราจะไป เปรี้ยวเลนไหนดีครับ
Smash them!
จริงๆเราควรอยู่ใกล้พริกนะ
All troops deployed!
เฟย่ากับพริกนะครับ เขาว่าเฟย่ากับพริกเป็นของคู่กันเกี่ยวไหมเนี่ย หมดแล้วครับ เมลอนแม่งได้แค่เนี้ย โถ
I'm going to overthrow
โอ้ได้เหรียญด้วยครับชีวิตอัปยศไปครึ่งนึงแล้วครับ อ่ะรอพลิกก่อนดีกว่าครับไหนๆก็ชีวิตก็พังไปแล้วนะครับโอ้โห มันจะรันทดอะไรขนาดนั้นใช่ปะ
Everything that happened.
ได้พลิกนะครับต้องบวกแล้วครับ
First blood.
มีโรเจอร์นะครับไอยุนนี่เดินนำหน้าไปแล้วครับยุนแม่งพุ่งเข้าไปแล้วครับยุนมึงเลเวล2เปล่า ยุนมึงยังไม่เลเวล2เลยมึงรีบไปไหนเอาสับปะรดนะครับเอาไอยุน
You have slain an enemy.
เรียบร้อยครับ ได้มา1 kill ครับ เอายุนมึงรีบเหรอ <laughs> ยุนแม่งรีบว่ะ อ๋อพริกจะหมดพริกจะหมดยุนบอกพริกจะหมด
Ally has been slain.
ไม่เป็นไรยุน นี่เราตีไวกันอยู่แล้วเรากระโดด เราก็กระโดด นี่แม่งเฟย่าหรือกบวะเนี่ยแล้วกระโดด แล้วก็กระโดด <laughs> หมดแล้วครับ สับปะรดทำไมมันอยู่ได้น้อยจังวะเซ็งวะ
I'm going to overthrow
มันต้องมีอะไรให้เรากินบ้างสิ วิ่งลงมาเก็บด้านล่างก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปเอากับคาริน่าโอ้ ได้เหมือนกันครับไม่เอาแล้วครับกระโดดมาหานี่เลยครับ นี่ครับหวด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 ไปไหนมึงแอบทำไมมึงแอบทำไมมึงแอบทำไม ไม่ต้องหนีกูไม่ต้องหนีกูยุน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 ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอมาดิ อะไรโรเจอร์ตัวเล็กมาห้าวกับตัวใหญ่อะมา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  อะไรยุนอะไรยุน แม่งสรุปว่าไม่ได้สักตัวเลย <laughs> โลภมาก มานาก็หมดนะครับ ศัตรูก็วิ่งหนีครับโถชีวิต
An enemy has been slain.
คาลีอะไรคาลีไปไหน กูมันกระโดดว่ะเจ็บว่ะ ว้าวกลับบ้านก่อนก็ได้ครับเลือดเหลือน้อยแล้วครับ แตงโม
My knockout blow.
เก็บแตงโมแล้วมันก็รีเจนช้าจะรีบเก็บทำไมวะ โอ้มีพริกนะครับมันวิ่งมันมาหาพริกกันแล้วพริก พริกกูด้วยพริก
The spirits will be with us.
กูเอาด้วยพริก ไม่นะแบ่งกูด้วยไอ้พวกนี้นี่ มันนิสัยไม่ดีวะ <laughs> วิ่งขึ้นไปด้านบนก่อนครับมี โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ อะไรเรา เราอะไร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 เรามาดิมาดิมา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 ดิมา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  มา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  มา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 ดิ
Double kill.
โจ ให้มันแน่ๆหน่อย มาดิมามามามีสับปะรดมาดิ
Have been slain.
ตายห่าเลยห้าวจัด เราก็ได้คีใหญ่แล้วนะครับอีกนิดนึงได้คีใหญ่แล้ว
Your team destroyed a turret.
พี่ยุนพี่ยุนพี่ยุน
God's witness to everything that happened here.
พริกครับ ของอยากได้เราเลยอะ วาร์ปมานี้ก็ได้ครับเพราะว่าคีปมันมาเยอะเหลือเกิน
Ally has been slain.
อยากจะขึ้นไปบวกเขาอยู่นะมีพริกเนี่ยโอ้แต่ตรงนี้ก็มีพริกเพียบเลยครับ
Killing spree.
มีสับปะรดมีแตงโมด้วยครับ ไม่เอาไม่เอารีบ นี่ครับเดี๋ยวพริกหมดครับ
My triple kill.
คาริน่านี่ขึ้นไป triple kill ด้านบนแล้วครับแปลงร่างก่อนครับจะได้ตีหนักๆครับ เรามีพริกอยู่ครับ
Destroyed a turret.
ไม่สนครับอะไรยุนมายุนมาเปิดตีในบ้านเนี่ยมามามา มายุนหมั่นไส้มาดิ
Slain an enemy.
ตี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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงมามามา
Slain.
หลอยป้อมเขาสำเร็จนะครับ เนี่ยครับได้แตงโมกับได้พริกนะหวดป้อมแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ แล้วยิ่งมีขี้ใหญ่ด้วยนะเพลินน่ะ รอเกินนะครับอีก7วิครับ แต่ว่าเราเห็นรูนแล้วล่ะ เราเห็นรูนส้มแวบๆนะครับ เราเห็นน้องพริกโถไอจูโล่งมันไปแล้ว
The enemy has slain the turtle. Request backup.
จูโล่งบอกรวบรวมรวบรวม ดีมากดีมากไอ้หน้าหนวดทำดี ได้พริกมาแล้วนะครับเราจะไปหวดจูโล่งครับ
Turret is under attack.
มานี่เบน เบนลากมันมาดิ แม่งไม่มีอะไรทำอะไรยุนเจ้าได้เลย อนาถวะ
Enemy rampage. Shut down.
การเดินต๊อกต่อยนี่เป็นอะไรที่น่าอุบาทมากครับ มา ของพี่ฟูน้องมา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 คาลีมึงก่อนเลยมึงแอบอยู่ข้างหลังทำไมโอ้ย
An enemy. You have been slain. You have slain an enemy.
คาลีแม่งมีแก้วมังกรนี่ฮะ ไม่น่าเปรี้ยวเลย
Your team destroyed a turret. Can you resist? An enemy has been slain.
โรเจอร์นะครับ วิ่งไล่ บูโน่มา แล้วก็เป็นนักร้องนะครับ <laughs> ก็ได้ด้วยนะ แปลงร่างแม่งเลย
An ally has been slain.
ไปช่วยพวกก่อน กระโดดทุก2 วิอ่ะ นี่แม่งเฟย่าหรือกบวะเนี่ย นี่นะ อะไรอะไรกัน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 ตีหมดอะมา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  โอ้โห โรเจอร์ไม่ตายอ่ะ เสียดายครับโรเจอร์แม่งไม่โดนระเบิด แทงแล้วงัดมาอีกแล้ว เดี๋ยวเรามีดูดเลือดแล้วเดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่าเราจะ โหดแค่ไหน ง้อ แม่งก็เหมือนเดิมเลยวะ <laughs> ว่าแม่งก็ไม่รอดเหมือนเดิมแหละถ้าเข้าไปห้าวตีนขนาดนี้ มีอะไรครับเบนแม่งเก็บพริกไอเบนมึงไม่รอกูเลยวะ เบนแม่งเป็นคนไม่มีน้ำใจกระโดดเข้าไปกลางวงเลยครับหวดหวดครับนี่ครับ รู้จักพี่เฟซะแล้ว ได้สับปะรดมาด้วยครับ ป้อมแตกเลยเนี่ยพายเบนมาเนี่ย เบนป้อมเว้ย โอ้โหเหมือนรู้กันครับงัดมางัดกลับไม่โกงครับเขาบอกมา อุ้ยเบนปล่อยทีมึงปล่อยเรือดิเบน
Ally has been slain.
เรียบร้อยนะครับ คลิปดันมาด้านบนสูงแล้วเนี่ย มีคนติ้งติ้งอยู่ มึงก็วาร์ปไปสิ โอ้มีอะไรเอ่ยนะครับ เก็บมั่ง สุ่มสุ่มสุ่ม เฮ้ยแม่งเป็นเป็ดว่ะเป็ดพุ่งได้ แล้วทำไมเราไม่เป็นเป็ดล่ะ เป็ดตัวเล็กด้วย <laughs> โคตรน่าสงสารเลย หวดเข้าไปแทงแทงแทงใส่แทง
You have been slain. An enemy has been
นี่ไงแทง เจอคาริน่าสับ เรียบร้อยครับ
Our turret has
ชิบหายแล้วฝั่งตรงข้ามปล่อยหลอดด้วย จะรอดไหมเนี่ย
I'm going to overthrow everything.
มา เราใส่ตัวใหญ่แล้วพละกำลังครับ วาร์ปลงกลางดงตีนเลยครับอย่าไปกลัวครับ เดี๋ยวไล่ฆ่าไอ้นี่ก่อน คาลี อะไรเล่าคาลีอะไรเล่าอะไรอะไรจูลงจูลงตีหมดอะมาตอนนี้ตีหมดอะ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 หวดหวดหวดก็ไม่ได้ มีเกิดด้วยตีอย่างเดียวอะมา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  อะไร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 มา โหดแว่ เก็บพริกก่อน
I'm going to overthrow everything here.
แม่งแย่งเก็บเยอะ เซ็งว่ะนี่แน่มึงดูฤทธิ์เดชของพริกกูด้วย
The turtle. The spirit will be with us.
1,700ครับคารีอะไรคารีอะไร คารีตลกอะไรอะไรโรเจอร์อะไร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 โรเจอร์ มา ใครจะเก่าเข้ามา
Then it's my turn.
เปรี้ยวขึ้นมาทันทีเลย ฆ่าได้แล้วเหิมเกิมอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกตินะครับ อะไรวะกูจับกบได้ไงวะเนี่ย ฮายาน่าจะมีสับปะรดนะครับเปรี้ยวเหลือเกิน มานี่ครับมานี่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 เราเนี่ยเปรี้ยวแล้วไม่ใช่เขาแล้ว
An enemy has been slain. Ally has been slain. An ally has been
ยุนเจ้าครับเปิดอันติแทงคารีครับงัดออกมาครับ <laughs> โอ้เรียบร้อยครับ
slain.
ตีป้อมนี่เฮ้ยยุน ตีป้อมนี่เฮ้ย โอ้ยุนแม่งไม่เป็นงานว่ะ ต้องให้วาร์ปไปช่วยไหมเนี่ย แม่งกะโหลกเป็ด <laughs> ไอ้หน้าหนวดแม่งมัวแต่ห่วงข้า ไปกินนู่นอ้าวมันแย่งเรากินแตงโมไปด้วย คาริน่าครับเห็นแวบๆนะครับวิ่งวิ่งอยู่ครับ ไม่งั้นมันจบไปแล้วเนี่ย อะไรไฮยาบุสะ เดี๋ยวมันโบก ขอแบ่งด้วย แบ่งกันในตัวใหญ่ๆ โอ้พริกพริกพริก พริก พริกใหญ่ มึงเจอพริกหยวกแน่มึงฮายาบุสะฮายาบุสะเหรอฮายาบุสะเหรอ อันซับซลเบิล ไหนไหนไหนคาลีอะไรคาลี ตีแม่งกันในบ้านเนี่ยโมโห หวดเข้าไป หวดเข้าไป
Ally has been slain.
เรียบร้อยครับ Victory นะครับ โอ้ได้ MVP ด้วยนะครับรอบนี้ค่าไปเยอะอยู่ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ